มาชมไฮไลท์สั้นๆของ SCG Muangthong United ของเรากับกวางโจวเอเวอร์แกรนด์นะครับ เรามากันที่สนามเทียนเหอสเตเดียมนะครับ เจ้าบ้านซึ่งก่อนเกมการแข่งขันฝ่ายบริหารของเขาได้ข่มฝ่ายบริหารของเราว่าเขาใช้งบประมาณในการทำทีมประมาณ 3,000 ล้านบาท ส่วนไทยใช้เท่าไหร่แม่ถึงแม้ว่าเราจะมีน้อยนิดก็ตามทีนะฮะ แต่เราก็ถือว่าเป็นแชมป์ที่สมศักดิ์ศรีของประเทศไทยก็แล้วกันละครับครึ่งแรกทำอะไรกันไม่ได้นะครับ เสมอกันอยู่ 0-0 กว่าที่กวางโจวเอเวอร์แกรนด์จะมาได้ประตูขึ้นนำก็ปาเข้าไปนาทีที่ 50 นะครับเมื่อ
Lin, and header!
บาริออสผ่านบอลลอยข้ามกองหลังมาให้คอนกาขึ้นโขกหนีมือวีระ
Daniel Conca
เกิดพุษาเข้าไป
sails into the back of the Porto goal, and Vera is finally beaten.
1-0 ครับ
Big shot is carried away by Seng Sheng.
และหลังจากนั้นนะครับ นาทีที่ 60 เจ้าบ้านก็หนีห่างไปเป็น
Maruki, and Maruki
2-0 เมื่อ มูริกุยทำชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมหลุดเข้าไปยิงแหมลูกนี้ต้องยอมครับ
scores goal number 2.
มูริกุยเนี่ยความสามารถเขาสามารถเล่นในลีกยุโรปได้สบายๆเลยละครับ
Players
ก่อนจะมาได้ประตูที่ 3 ในช่วงนาทีที่
and Vera.
84 จากเกาหลินนะครับ
Maruki, flag stays down, and the goal has been awarded. And the Gao Lin is finally on the score sheet.
และก็ ผู้ ตัดสินนะครับชาวโอมานก็มาแจกของขวัญให้กับเจ้าบ้านนะฮะ เมื่อรู้ว่าธีรศิลป์แดงดา ถ้าโดนใบเหลืองอีกหนึ่งใบจะติดโทษแบนเนี่ยผู้ตัดสินก็จัดให้ทันทีเลยละครับ แล้วก็เป็นจุดโทษปริศนาของทีมเจ้าบ้าน แล้วก็เป็นคอนก้านะครับที่รับหน้าที่สังหารเข้าไป จบเกมการแข่งขันนะครับ ทีมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์ทีมที่ใช้งบประมาณในการทำทีม 3,000 ล้านบาทต่อปีนะฮะก็สามารถเอาชนะทีมที่ใช้เงินในการทำทีมเล็กๆ อย่าง SCG Muangthong United ไปได้ 4-0 นะครับก็หวังว่าเกมที่เจอในบ้านเรานะฮะถึงแม้จะไม่มีธีรศิลป์ก็ตามทีทีมที่ใช้เงินทุนเล็กๆเนี่ยจะสามารถขย่มขวัญทีมที่มี
Guangzhou Evergrande.
เงินใช้ในการทำทีม 3,000 ล้านให้ดูนะครับ วันนั้นก็ต้องขอกำลังใจแรงใจแรงเชียร์จากกองเชียร์ SCG Muangthong United ของเรากันเยอะๆนะครับมาให้กำลังใจผู้เล่นของเราเต็มความจุของสเตเดียมนะฮะมาให้ทีมกวางโจวเอเวอร์แกรนด์นะครับที่เราเดินทางไปประเทศจีนไม่ได้อำนวยความสะดวกอะไรใดๆให้เราเลยแม้แต่อย่างเดียวทุกอย่างเราดำเนินด้วยตัวของเราเองและที่สำคัญผู้ตัดสินนะครับก็ช่วยเจ้าบ้านซะเยอะเสียเหลือเกินเพราะฉะนั้นนะฮะเรามีโอกาสล้างแค้นเพียงแค่ไม่กี่วันเราจะได้เจอพวกเขาแล้วล่ะครับมากันให้เยอะมาข่มขวัญเขานะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้มีเงินถุงเงินถังมากเท่าเขาแต่เราก็มีกองเชียร์ที่เจ๋งกว่าเขาเชื่อสิครับคุณผู้ชมมากันเยอะๆนะครับในวันอังคารหน้า